ออกบิดนี้ป้อท่นโมเมนต์สบายดีพี่น้อง Hello v e r y One ไปทุกคนเ <Hello, everyone. S 2> มื่อนีสิโกทู to, ไปกินหมากกะทชันอยู่หน้าพี่น้องมากินนำกันเ้อทุกคนส่วนนี้หมากกะทชันชุกหลายถือแจวมากินนำพี่น้องไปกินหอบสองไปกินหอบนัดหมากกะทชันหวานแต่ว่าหอบนี่กินหมากกะทชันสมพี่น้องอยากกินสมเลยทุกคนร,ร้อยมาร้อยมาอน่นเบางแมงอันนี้ <laughs> ไผ่อ,อ,าายอย่งอออไยงเดียนี่พี่น้นองแมงอันนี้ผู้ใดเคยเล่นเปล่าเยเป่านอนลอยเอาปากเปล่าเลยคือดาอเปล่าบไก่ไ่อเชนีเสร็จดุดดุดใช่ปเออเนในแมงอันนี้บาคุยตนใหญ่ใหญ่เออเห็นตัวมันเห็นแล้วเหรอแล้วไปเห็นอะไรเก็เห็นอะไรเกาต่อหมอนหอกับสีวิตต้องมาเล็ดยังนั่นนี่บอ มี่น้องเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเล่นแบบแนวย้อนไวก่อนที่จะไปกินพันเอาตัวนี้ก่อนเนาะก่อนไปไกลๆซบไปรก่อนเฮ้ยมันติง้งยีถ้าเบิ่งทุกคนเออแมงมุมเขาไปกินมันถ้าเบิ่งนี่เขาหย่อนนะมันจะต่อกันเด้อเด็กเบิ้งมันจะต่อกันมันจะต่อยกันแต่เบิ่งว่าคุมนี่มันจะมีบ่อ้ะเห็นดิอ้ยแมงมุมกระถากินอยู่แม่แม่มันกินแมงมุม บ่ามันกับดักมันบ่ตัวนเป็นคุ้มเป็นถวยกันกับดักมันเยอะจะเป็นนจะขึ้นมาเนี่ยว่มีคุ้มไหมค่ะคุมไหมแล้วเราเสร็จผมมาด้วยเด้ได้ดาวขึ้นมาแล้วช่องตัวนี่ แต่ยังหน่อยมันบ่มีดาวเร็ดมันบ่มีหลกโซเชียลมันบ่มีโทรศัพท์บ่มีอย่างพี่น้องพากันมาเล่นแมงอันนี้แหละดึงเส้นพมมาแล้วก็มัดคอมันน้อยนนึงแล้วก็มันปอดลงหู่มมันแล้วมันก็ขาบกนกันขึ้นมาอันนี้หลัดว่าหัวเขาอื่นอย่างแต่บ้านเขาอื่นแมงตุนแต่ว่ามันก็บุคขึ้นตุนเนาะอันอย่างไปตามดินทรายละเห็นมันเป็นหูแบบนี้คล้ายคือน้ำยุน้ำพลยศลงผื่นแต่ว่าบ่มนเป็นหูของแมงอันนี้ี่ มันจะมักอยู่ตามดินทรายหูตุนเฮาเอิ้นตุน่น,นหูใหม่เพิ่นงามาเองกินบ่ได้เด้อพี่น้องแมงอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งทีง่ซื้อนาะไปนาก่อนพี่น้องบ่ได้อ,ออกนาแต่โดนแล้วทุกคนไปนาไปกินบักคะทันมื้อนี้บ่ได้คิดละจักมาเนาะย่างมาเลยๆร้ยย<ะ>อยฮะยางมาแนี่ยนี่เฮาเร็ยกเลเบีเฮาเสียดได้ คุณก๊กไม้เอ้ยคามสิคือเอ้ยระบีหานางเห็นๆระบีแต่ยังน่ะน้อยน่ะยางมานานแลสมมุติว่าย่านนี่สมมุติเห็นคนแปลกหน้านี่เฮาสิเอิ้นบีนะผู้เฒ่าเขาตั้วว่าบีความจริงน่ะบีน่ะบ่วคืออีหยังพี่น้องยังบ่ได้คําตอบเ่าุมื้อนี้ไปไกลเด้อหาขุดกบดเียดย่านบีกินตับแล้วว่แบบจนเห็นคนแปลกหน้าเฮาสิย่านเฮาสิอยู่แถวแคมห้องแคมห้วยแบบบ่อนที่เขาแนบ่เห็นด้ทุกคน ไม่สมเอนี่ยังกหัวระบียนคือยังผู้เฒ่าตัวเธอน้อยจนนี่เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้คำตอบอยู่ผู้ใดเคยถือตัวนะพี่น้องยังหน่อยก็เลยแบบเพลิดในเฮาบวกกับไปใส่ไก่ในกระวัางโตคดีคือกันเนาะยังหน่อยข้ากระบอดื้อยันระบีปยามาหอดหน้าแล้วพี่น้องบอกกับท่านลุกเลี้ยงห้องอยู่ร้อยอุ้ยเบิ่งสเปร๊ดหนึ่งสองสามมา เอาอีกวันหนึ่งปอถอกถิมไปยังในกระตานะ่ะบอบอมาถกกอกปออยู่ในหน้าเขานี่งามสุดแล้วอู้ดกกระดกพี่น้องกระทันธรรมศาสตร์ดอกระดกก,ดกลี่ลอมาขมังง่ายอืมปมาผาดขังพี่ดูเบิดอะไรบอ ออู้อยจะขึ้นขวานเอานี่มึงเหลืองหุ่งพี่น้องป้าท่านนี่ก็ท่านวานเด้ว้าวว้าวโอ้โหทำสิเก็บผูุป้าเหลืองหุ่งเต็มพืน้นอย่าดิ้นกบสอบด ใหย่ๆไแห้งแล้วมันบ่สอดดินบอ่อนี่ยบดกปัดได้พี่น้องอืมโอ้โห,โห,โหตัวน,นี้บดกปด็นไดงตัวน,นี้แล้วต่อไปป้ามื่อกาทันผู้พี่น้องสาวแปรอะผัดหยียบดินกับบ่สอดป้า ກະທັນອືຊາມຊິກິນເດເຄິ່ງກະຕາແນ່ນອນເຮັດໃຫ້ແມ່ເກັບເມື່ອກຸມືນກຸມືຍຊາຍກິນກິມື້ກະບໍ່ົກຈັບົວກີ แห้งพี่น้องเลยต่อยลงมาแล้วเก็บบวบิดไหลงัวกินเนาะงัวกับมากินกันเนาะป้ากระตานประมาณกริบกระดิบเนาะมันกระลังเกลิศนี่แม่มาเก็บเอาคขมือแต่เกือบประมาณครึ่งกระตานพี่น้องเอาไปเห็ดยังกินเอาไปแปรรูปยังได้นะพี่น้องมักกระทัน ดอกอะลรดองบ่โหดองบัวลายจินิฟฟ้าเบิ้งทุคนว้ายังงามอยู่อาเซ่กระทั่นกกหนีจะงงามเลยพี่น้อนมึงเนี่ยเครือมันอยากคือแบบก็อยากคือแบบเครืองใหม่มันอยากคืองากระทั่นนี่เป็นเครือเนาะเก็บแล้วจบไป จะได้เกี๊ยวตัวนั้นก่อนอันตัวนี้ซาปเาาปะผาดบถึกมันเดชมากระทันกกในขางเทียงคาะในมันสะหวานๆเในะพี่น้องมันจะบริสุทธิ์แบไดนเลยพอดีกินกับเกลือกับเจวเนาะเอามาอีกแล้วพี่น้องเลือกระตาพอเนาอวันนี้เน,นาะเต็มกระตากินวัดหนีนะป้าที่โตรายุ หลายอยนันเต็มมันประมาณสามโลหกโลอยโลหกหกิบหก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 นกหกสกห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 กกหกหกหหกหกนกหหกหกกหกมกหกกหกหกหกกหกหนนี้กกก น้าวนมปลไหูเพิงแล้วมันปาไหลพี่กาและแจวอยู่รวมกันทัาบรสิทนมาแจวบรสิทหนักเนาะยางหนักนเนาะกะทําตัวขงรท่านเชื่อหัวาะหวามีท่าดยิงกท เวลากิน,นพี่น้องออกเบิดนี่ป๊าสกินเบิด์ตอยู่บ่ออะไรนะบ่อเบิร์ตก้อยเจลโอ้เพิ่งกำลังจัดหน้าตาพี่น้องเละให้เราเหแล้วเนาะโอ้สลดัดสิอูซอมสิกินพี่นอ้องอื กินเบิดหนีเขาเชื่อิ่นว่าเซียนมากระทันโมเมนต์น้ำขิงถวยใครแต่มันเป็นน้ำก๋อมกับทีนี้เหรอหน้ำเจลพี่น้องกินกับสมมากระทันวว้าว <c oughs> พี่น้อง <c oughs> มากระทันประมาณหาโลทุกคน บ่หัวชกินเบิดเลยบ่นี่ยาสิซิมโอ้ก็เจ็บกระแตหูเลยมันแดดสองเป็นนี่พี่น้องท่านมีนอนอยู่ต้นนี้บมันนอนครับเอาต้นบันไมีนอนต้นอะไรมันมีนอนมันสิเป็นแบบอ่าหูหูนี่ตัวนเบ,บิร์มีนอนแล้วเขาก็จะทำการจุ่มลงไปแบบนี้พี่น้องนี่น ามส่วนหนึ่หวานผสมผมทำนี่ <laughs> มันจะสมอยุคพอดีกินสมสร้างแต่มากะทันกินตำตองได้ไายในมัน <c oughs> อืมซุกจับน้มันเหรมาได้พี่น้องมนนี้เขามีกองะซุมเนาะกินมากะทันทุกคนอยู่เทียงหน้าพี่น้องมากะทันแบบ กกนึงนี่มีประมาณหลายโลเติบแต่วา่ากันขายแด้ขึ้นมาคามก็จิดีเนาะเมื่อน,นี่ก็คือพุทธยาที่สุดนนซอลอยกับสลัดพนะี่นแสแป้เพิ่นขันของวานน่ะโดดแส่ขันของสงมเพิ่นโดดออกพนะี่้นาะต็มย่องยอยองยองออกเลยน, <unboxing> นี่อยงเียน,นหนหึ่งกะไรไหมงเยแประแกแต่แ,แปะอค่อค่อยเนบจะไปต้องอปวดอ,อ,อ่ะ อืมหวาคกอืม,อมสดหมมวานนอยนึนงแบข้าสานตะกข้าสามขสามก๊กแต่ว่าแซ่บสุสดคือก๊กกินได้เทียงนาเลยพี่น้องเทียงนาเขาเนีาาน่ยสาพัน่อะแล้วเขากินสมมันต้องออกสิสมสม,มันหวานเนาะมะกะทันรามาสดคุณหนึ่งว่าแฉบหนาคุณเอืมสับกับแบบ สดทำกระุดน่ารักยากแต่วบวนในมันเนี่ยแน่นอามะคามมันมันสีสมสมันฝาดในมันเนาะวันนียมันสีออกหวานวานไข่เนี่ยกินยากยันไม่อิ่ม หมักมันมีแมงละวนันแต่ว่าขันหมักแบบตีมันบ่มีแมงเนาะมันสิดฝาดๆสมสมเนาะแมงก็แม,ง,ม,แมงบ่งม,แ,บม,มแมงนอนแต่ว่าบ่มแมงนอนนั่นเลยเหมักกระถั่นเป็นยังไึก็มีนอนเข้าไปอยู่นเนาะมันแสบไปแล้วเข้าไปกินน้ำหวานมันจังเนาะงั้นวัตถุนีนแม่ละาถ่วงป๊อปแม่นมนดับไปแล้วบอะเทแกนมกระถั่น กินอะไรคำว่ายังไงการข้าวปู๋มมันคือแบบไงเนาะสมุักม่วงสำมักม่วงอลย เขาบอกว่าสลัดเอาไปตำก็ได้นี่เอาไปตำรสากมันสิแซ่บแต่ว่ามันกระทันมันเป็นแบบเมือกๆลายๆนะทุกคนเ้านาไปตำกันนะสิเป็นแบบเมือกๆเือะแยะแปลกนั่นเอนแต่ว่าฬากันน่สิแซ่บอยู่จะถ้าเป็นอันมักเหนียวมักเหนียวคือเนาะเหนียวก็เหคือกันแหละมือกเสียบเนี่ยแค่ปอนแดง โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิเมืองก่อนกินไล้บโบรายแต่ขาไปอันหาหม้อแขวมากินกินสมลายเลยเวลาห่าวกกับลมเนี่ยมันสิเก็บแขวเก็บแขวเนะแต่กระทกแขวบ่ได้พอแก่ไม่คลิปหนาทุกคนขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย